สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูนุ่น
สวัสดีค่ะครูไก่
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นเหมือนการเปิดประเด็นเรื่องของการพูดคุยว่า เราทำอะไรบ้างในเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูแนะนำตัวเองก่อน
Good afternoon. My name is ศุภวรรณ จิตต์ภักดี I'm a teacher in บ้านตะเคียนราม School, Phu Sing District, ศรีสะเกษ Province. Today I'm very pleased to see you all, and we have a mini project about uh, the open house of English project in มัธยม of บ้านตะเคียนราม School.
ทีนี้ อยากจะให้ครูนุ่นช่วยเล่าเรื่องอ่าใน quarter นี้ครูนุ่นวางแผนที่จะสอนกับพี่มัธยมอย่างไรบ้าง
ค่ะสำหรับ quarter นี้นะคะเป็น quarter ที่สี่แล้ว คุณครูนุ่นมองเห็นพัฒนาการจากการเรียน quarter ที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ซึ่ง นักเรียนแต่ละรุ่นแต่ละแต่ละชั้นจะไม่เหมือนกัน ความสามารถความแตกต่างจะต่างกัน ทีนี้คุณครูนุ่นมองเห็นว่าพี่มัธยม ปีที่หนึ่งยังต้องเติมเต็มเรื่องอะไร คุณครูนุ่นก็ได้เติมม หนึ่งใน quarter สี่นี้เรียนมาถึงขั้นตอนของ ที่เป็นเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันในหน่วยชื่อว่า Daily Routine ค่ะ สำหรับพี่มสอง พี่มสองได้เรียนเรื่อง Food and Drink ซึ่งสำหรับความสามารถของเขาพวกเขาต้องเรียนเรื่องที่ยากกว่านี้ แต่ในในอีกมุมมองหนึ่งในประเด็นหนึ่งที่คุณนุ่นมองเห็นคือเขายังขาดในเรื่องของการสื่อสาร ถึงแม้ว่าเขาจะมีคลังคำศัพท์พอสมควรในส่วนหนึ่งแล้วก็มีพื้นฐานในการสื่อสารส่วนหนึ่งแต่เขาก็ยังขาดขาดการแสดงในในส่วนของที่เป็นบทบาทสมมุติ การแสดงในในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่เขาอาจจะได้ไปเจอภายนอกห้องเรียน อย่างเช่นการสั่งอาหาร การไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยค่ะ โดยการเรียนในหน่วยของพี่มสองในคุณนุ่นแบ่งเป็นสี่กลุ่ม ให้เขาทำกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ
ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีกระบวนการเรียนรู้ที่ตามความชอบตามความถนัด จะใช้วิธีการแบ่งกลุ่มแบบจับฉลากค่ะ
อือฮึ
ทุกคนจะได้หัวข้อเรื่อง Food and Drink เหมือนกัน แต่จะได้ศึกษารายละเอียดคนละเรื่อง แล้วก็พอพอแต่ละกลุ่มได้ได้รู้ลึกซึ้งในแต่ละเรื่องนั้นแล้วก็เอามาแชร์กันมาคุยกัน แล้วก็มานำเสนอถ่ายทอดให้แต่ละกลุ่มฟังด้วยกันไปพร้อมๆกันในห้อง
สรุปได้ว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวิชานี้นะคะพวกหนูได้เรียนรู้ว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษต่างๆ ก็สำคัญ
ซึ่งครูนุ่นมองเห็นว่าการที่เขาทำงานแบบนี้เขาเป็นเจ้าของของการเรียนรู้ เขาบอกกับครูเองเลยว่าเขามีความสุขและเขาชอบในสิ่งที่เขาทำ
ค่ะ
เขาอยากเขาอยากทำแบบนี้ เขาอยากเรียนแบบนี้
อือฮึ
อมองเห็นเลยว่าพอเขาเจอปัญหาเขาเขาจะเริ่มมาถามว่าประโยคนี้ต้องทำยังไง เรื่องนี้เขาต้องเขียนยังไงถึงจะถูกเนี่ยครูนุ่นก็ให้คำแนะนำเป็นโค้ชให้เขา แล้วก็เป็นฟ้าให้เขาช่วยอำนวยความสะดวกให้เขาในเรื่องของการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่เขาอยากจะสร้างที่เป็นสื่อออกมาที่จะมาให้เพื่อนได้เรียนรู้และเข้าใจ อยากจะทำชิ้นงานแบบไหน อยากจะทำอะไร คุณครูนุ่นก็จะช่วยจัดหาให้ แล้วก็ช่วยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยให้คำชมเชยเขาค่ะ รู้สึกภูมิใจกับรุ่นนี้มาก
Pandan juice.
Ingredient ส่วนประกอบ
Water น้ำ
Sugar น้ำตาล
Salt เกลือ Kitchenware อุปกรณ์เครื่องครัว
Pot หม้อ
Ladle ทัพพี Knife มีด Six glasses of water แก้วน้ำ Cooking method วิธีทำ
First, wash the pandan leaves with clean water. Second, cut the pandan leaves into pieces. Third, heat the water until it boils and add the pandan leaf changes color. Scoop out the pandan leaves. Finally, stir until the sugar and salt are dissolved and put into a glass.
ในส่วนของพี่ม สาม นะคะ ตั้งแต่ quarter แรก สอง แล้วก็ สาม มา quarter สาม นี้จะเป็นเน้นในเรื่องของการสอบ โอเน็ต ทีนี้คุณครูนุ่นมองเห็นว่าการสอบ โอเน็ต น่ะยากสำหรับพี่เขาอ่ะถ้างั้นคุณครูนุ่นติวแล้วก็สอดแทรกกับเนื้อหาอื่น แต่ไม่ได้เน้นข้อสอบเป็นหลัก ตอนแรกก็จะให้เขาเลือกเลือกเรื่องที่เขาชอบที่เขาสนใจ ซึ่งมองเห็นเลยว่า เขาอ่านแล้วก็ตีความไม่ค่อยได้ อ่านไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่ ก็เลยให้เขาใช้นิทานสี่เรื่องที่เขาชอบ แต่ละกลุ่มเขาจะคุยกันเองว่าเขาชอบนิทานเรื่องไหน แล้วเขาก็จะเลือกมาแล้วก็มาพูดคุยกันนำเสนอ แล้วนิทานที่เขานำเสนอนั้นจะมีเรื่องไม่เกินสองหน้า เขาก็จะได้คำศัพท์อยู่ประมาณ สิบยี่สิบ คำ แต่ คุณครูนุ่นก็ได้สอดแทรกกระบวนการลงไปโดยที่ว่าให้เขาได้รู้ว่าในนิทานนั้น มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประโยคในแต่ละนิทานในแต่ละเรื่องในแต่ละท่อน มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วเขาก็ได้ไฮไลท์คำเป็นสี อย่างเช่นถ้าเป็น subject ที่เป็นประธานเขาก็จะทำตัวเป็นสีฟ้า แล้วก็ verb เขาจะทำเป็นสีแดง แล้วก็ object เขาจะทำเป็นสีเขียว ซึ่งของพี่มสามก็จะต่อยอดไปถึงเรื่อง tense คือเรื่องของการใช้ภาษาไวยากรณ์ตามกาลเวลาต่างๆ คุณครูนุ่นก็จะไฮไลท์คำเพิ่มอีกว่าตรงสีแดงที่เป็น verb หรือคำกริยานั้นอ่ะ มันอยู่ใน tense อะไรช่องไหน ทีนี้เขาก็จะสังเกตเห็นเลยอ้อว่า เรียนภาษาอังกฤษเนี้ย สังเกตง่ายๆเลยที่คำกริยา เขาจะรู้เลยว่าถ้ากริยาตัวนี้มีการเติม s es นั่นคืออยู่ช่องไหน ถ้ากริยาตัวนี้เติม ing อยู่ tense อะไร ถ้ากริยานี้เติม ed อยู่ tense อะไรเงี้ยเขาสามารถตอบได้และเรียนรู้ได้เร็วจากการใช้สีจากการไฮไลท์คำแล้วก็จากการเรียนรู้นิทาน พอมาจบกระบวนการ นิทานสี่เรื่องนี้แล้วคุณครูนุ่นก็ เป็นการเลือกนิทานให้เขาเลย fix โดยเฉพาะ ทีนี้คุณครูนุ่นอยากต่อยอดให้ให้เจอ tense อื่น ๆ ที่หลากหลาย โดยการเลือกนิทานอีกสี่เรื่องมาให้เขา ซึ่งปรากฏว่าเขาเรียนรู้นิทานในแต่ละเรื่องได้ดี แล้วเขาสามารถสรุปเนื้อเรื่องจากต้นเรื่องจนถึงจบได้ แล้วเขาสามารถบอกได้ว่าคำศัพท์ในเนื้อเรื่องมีอะไรบ้าง แล้วมีฉากใดบ้าง มีตัวละครใดบ้าง มีนำเสนอเป็นโครงงาน มีนำเสนอเป็นหนังสือเล่มเล็กก็มีค่ะ สำหรับความรู้สึกนะคะที่ได้สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านตะเคียนราม ก็มองเห็นพัฒนาการและความงอกงามของพี่ๆนักเรียนนะคะ ถึงแม้คุณครูนุ่นจะไม่ได้สอนประถม แต่คุณครูนุ่นก็มองเห็นว่าพี่ประถม เขาก็มีพัฒนาการแล้วก็ส่งต่อมาได้อย่างยอดเยี่ยม จนมาสู่ ขั้นการเรียนการสอนในชั้นมัธยมในปัจจุบันนี้ คุณครูนุ่นมีความรู้สึกว่าแตกต่างมาก เพราะแต่ก่อน เด็กนักเรียนส่วนน้อยจะรู้ตัว อัลฟาเบตภาษาอังกฤษที่เป็น A ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็ก จนกระทั่งอ่านคำที่ ง่ายๆ สะกดคำที่ง่ายๆ ก็ยังอ่านไม่ได้ แต่มาทุกวันนี้คุณครูนุ่นเห็นความงอกงามนะคะ คือ เด็ก จะรู้ตัวพยัญชนะทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก แล้วจะรู้เรื่องของการออกเสียง จนกระทั่งได้ต่อยอดถึงกระบวนการเรียนการสอนนะคะ ในแต่ละชั้น คุณนุ่นก็ร้อยเรียงเนื้อหาจากการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง จนถึงม สาม วันนี้ เป็นกิจกรรมปิด quarter ที่พี่ๆม สอง ได้นำเสนอเป็นตัวอย่างของสายชั้นมัธยมนะคะ ที่คุณนุ่นดูแลและก็รับผิดชอบเป็นที่ปรึกษา คุณนุ่นเห็นความงอกงามของพี่ๆเขาคือพี่ๆเขา มีทัศนคติในการเรียนภาษาอังกฤษที่ดี แล้วก็มีความสามารถในการอ่าน ฟังพูดอ่านเขียนสื่อสารสนทนาได้ สังเกตจากการที่เขานำเสนอ นักเรียนบางคนจะมีความสามารถในการออกเสียงได้ดี แล้วก็พูดได้ดี ถ้าได้รับการส่งเสริมหรือพัฒนาเป็นอย่างดีอย่างต่อเนื่อง พี่ๆเขาจะสามารถสื่อสารได้อย่างยอดเยี่ยม คุณนุ่นเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ สรุปแล้วก็ทุกๆห้องมีความงอกงามนะคะ คุณครูนุ่นก็จะขอพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษต่อไป โดยจะใช้รูปแบบที่หลากหลาย แล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ มีความสุขกับการสอนค่ะ อยากจะสร้างแผนใหม่ๆ อยากจะสร้างเนื้อหาหรือว่าสื่อใหม่ๆ แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองไปด้วยไปพร้อมๆกัน ขอบคุณค่ะ
Good afternoon, madam. Welcome to Ban Ram Restaurant. Can I help you?
Can we have a table for two people, please?
Would you like anything else?
May I have some cola, please?
Do you want some sweet or fruit?
Do you like noodle? No, I don't. Do you like omelette? Yes, I do.
ถึงคำนามที่ใช้กับ ควอนติไฟเออร์ด้วย ควอนติ